สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Jaabchai นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเปลี่ยนขาตั้งข้าง msx หนึ่งสองห้า นะครับ ไปดูกันครับว่าจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไงครับ ไปเลยครับ อันนี้นะครับจะเป็นรถของผมนะครับผม คราวที่แล้วเนี่ยขาตั้งมันหักนะครับผมก็เอาขาตั้งเดิมมาใส่นะครับผม เนี่ยนะครับมันสั้นนะ เพราะว่าผมเปลี่ยน จอดทรงใหม่นะครับมันจะเป็นแบบกึ่งรถวิบากนะครับผมมันก็ จะสูงขึ้นมาพอสมควรนะครับเพราะโช้คหน้าเนี่ยผมก็ยกขึ้นมาถึง สองนิ้วครึ่งนะครับผม มันก็ จะค่อนข้างสูงขึ้นมาเยอะพอสมควร โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าขาตั้งวันนี้จะเป็นแบบไหนนะครับผม ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งที่ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวมาเปิดกล่องดูกันครับ อันนี้จะเป็นขาตั้งเขาบอกว่า มันปรับสามารถปรับได้นะครับผม ว่าจะให้สูงต่ำแค่ไหนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสูงต่ำได้แค่ไหนนะครับผมอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผม งานหนามากทีเดียวนะครับ ทีเดียวหรือสองที เดี๋ยวมาดูของเก่ากันนะครับ อันนี้จะเป็นขาตั้งอันเก่านะครับผม นี่ <laughs> มันหักนะครับผมแล้วรถผมก็ล้ม ก็เป็นคลิปที่แล้วนะครับที่ ต้องเปลี่ยนตัวสเตย์พักเท้าไปนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเนี้ยเป็น เป็นแบบนะครับว่าเราจะปรับความสูงเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาปรับตั้งกันครับเดี๋ยวเรามา ปรับ ระยะความสูงที่เราต้องการก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ที่เราใช้สำหรับ เตะขาตั้งนะครับผมให้มันลงมาตั้งนะครับผมอันนี้ก็เราก็จะล็อกไปเลย นะครับล็อกตายไปเลย ผมจะเอาไว้ตั้งไว้ ให้มันขึ้นมาสูงๆหน่อยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ เพื่อป้องกันการคลายนะครับผม ผมก็จะใช้ นี่นะครับ ตัว กาวร้อนนะครับผม อันนี้เราจะหยอดลงไปที่ น็อตนะครับผมหยอดไม่ต้องเยอะนะครับผม ใครไม่มีล็อกไทนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับผม เราเล็งดูนะครับว่า มันอยู่ในระยะที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ ใส่น็อตล็อกเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เอากาวหยอดนะครับผม วิธีนี้รับรองได้ครับน็อตไม่มีคลายแน่นอนนะครับผม โอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาปรับความสูงกันนะครับผมเนี่ยน็อตพวกนี้นะครับก็ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ เราใช้กาวร้อนนะครับหยอดไปนิดนึงนะครับแล้วก็ไขน็อตลงไปนะครับผม ตัวนี้เขาบอกว่าปรับได้ถึงสามสิบเอ็ดเซนนะครับผม เมื่อเราถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกดูครับว่าเราจะเอาสูงแค่ไหนนะครับ เอามาเทียบดู นี้ดูแล้วน่าจะสุดแล้วมั้ง โอเค จะเป็นล็อกสุดท้ายนะครับพอดี หมดแค่นี้ หมดนะครับเหลือสองล็อกสุดท้ายพอดี เพราะไม่งั้นมันจะล็อกน็อตไม่ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ของ msx เนี่ย สปริงมันจะคล้องข้างหลังนะครับผม อันนี้จะเป็น ตัวที่คล้องสปริงด้านหลังนะครับที่เขาแถมมาให้นะครับผมเมื่อกี้ผมลองใส่ดูแล้วมันค่อนข้างจะแน่นนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมหาน็อตมาเปลี่ยนดีกว่า ซึ่ง ที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันเป็น ตัวอลูมิเนียมนะครับผม แล้วเกลียวเนี่ยค่อนข้างจะไม่ดีโอเคเดี๋ยวไปหาน็อตมาเปลี่ยนก่อนครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้น็อตมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็น น็อต หกเหลี่ยมหัวจมนะครับผม แล้วผมก็จะเอาตัวน็อตตัวเมียเนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับ โอเคอยู่เนี่ยมันใช้ได้อยู่นะครับ แล้วเราก็ จะขันไปด้านหลังนะครับผม ขันเข้าไปให้ลึกๆหน่อยนะครับผม โอเค ได้อยู่แล้วก็ล็อกน็อตนะครับผม อ่าแถวนี้มันก็จะไม่คลายแล้วนะครับ โอเค ตัวน็อตอันนี้ ไม่แน่ใจว่ามันจะเท่ากับของเก่าหรือเปล่านะครับผม อันนี้เป็นเบอร์อะไรเนี่ย เบอร์หกเหมือนกันนะครับ แต่มันจะไม่โผล่นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวไปลองใส่กันดูครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาถอดของเก่าออกนะครับผม
ไฟป่า
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวว่ามันเลยเข้าไปในหมู่บ้านแล้วมั้ง
ถอด ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็ตบขึ้นนะครับ
พออยู่ตรงนั้นน่ะ มันว่าเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
ของเก่าจะหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็เอาของใหม่ใส่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าน็อต
บอกกระทางแยกกระบางแสนใช่ไหมแล้วมันก็วางไปเลย
น็อตของเดิมเนี่ย
เจี๊ยบบอกแล้วมันจะรู้ไหมตรงไหน
มันจะใส่ได้ไหมโอ้ ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดู ถ้าเกิดว่าของเดิมใส่ได้เนี่ย เราก็จะเอาตัวนี้ใส่นะครับ เพราะว่ามันน็อตมันยาวกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใช้ของเดิมดีกว่านะครับ ของ ของที่ติดมากับตัวสินค้าเนี่ย มันอาจจะหลุดได้นะครับผม เพราะมันไม่มีตัวล็อกนะ ส่วนวิธีการใส่นะครับ เราก็จะเอาตัวสปริงเนี่ยคล้องไปกับน็อตขาตั้งนะครับ แล้วก็คล้องที่ตัวที่คล้องสปริงด้านในก่อนนะครับ แล้วเราก็อันนี้นะครับ เอาตัวขาตั้งใส่เข้าไปนะ นี่นะครับ แล้วก็งัดนะครับ นี่นะครับ รูมันก็จะตรงแล้วนะครับ แล้วเราก็ไขน็อตเข้าไปนะครับผมโอเค เรียบร้อยนะครับ เทียบความยาวนะครับ สูงกว่าของเดิมประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับผม ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องหาอุปกรณ์มา ดี ไอ วาย ใหม่นะครับผม อย่างนี้เราก็พอได้แนวทางแล้วนะครับผม โอเค นี่นะครับ ความสูงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม รถก็จะเอียงลงมานิดหน่อย แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผม จะเอาตัวของเก่านะครับ ไปเชื่อมต่อให้มันยาวน่าจะ ดีกว่า อันนี้เราก็ ใช้ตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวรอให้มีเงินแล้วไปซื้อตู้เชื่อมมาแล้วก็เชื่อมตัวขาตั้งของเดิมใหม่ น่าจะ work กว่านะครับผมต่อให้มันยาวขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ อันนี้รวมส่งก็หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท ก็ไม่แพงเท่าไหร่ ก็สวยอยู่นะครับนี่
วิธีการสั่งซื้อจากลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ดูใต้คลิปนะครับ จะเจอคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ก็กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับก็จะเจอลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับ มีทั้งของ ลาซาด้า และ ช็อปปี้ นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามี ไอ ดี ของ ลาซาด้า นะครับ เราก็กด ลาซาด้า นะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าของ ลาซาด้า แล้วนะครับ ส่วนของ ช็อปปี้ นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็กดลิงก์ของ ช็อปปี้ นะครับผม แล้วก็กดที่ตกลงเหมือนกันนะครับ ท่านี้ก็เข้ามาสู่ลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนขาตั้งข้างนะครับผมสำหรับ msx นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็ช่วย กดติดตามช่อง Jaabchai ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ